สำคัญตนผิดกันไปเอง เราต้องยอมรับนะคนรุ่นใหม่เนี่ยนับถอยไป5ปีถึง10ปีเนี่ยแทบไม่ได้รู้จักท่านนายกทักษิณเลย แล้วพอรู้จักตอนสถานการณ์เนี่ยเป็นภาพลบมากกว่าภาพบวกกลายเป็นอภิสิทธิ์ชนซะอีก เพราะบุคลากรที่เป็นแกนหลักมันยังเป็นชุดเดิม แนวเดิม บริบทของสภาวะแวดล้อมทางการเมืองแล้วก็การบริหารประเทศมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้ายังเป็นแบบเดิมนั้นไม่ใช่ไปไม่ได้ ต้องยกเครื่องเลยแต่ตรงนี้ความโชคร้าย พรรคเนี่ยมันมีหลากหลายคนกลุ่มอายุ
ครับ
มันมีความแตกต่างกัน ถ้าจะทำให้ดีต้องเปลี่ยนผู้แทนปาร์ตี้ลิสต์เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะแล้วจะทำไงให้คนรุ่นเก่าที่มัน1ถึงประมาณร่วม30เนี่ย ถอยออกไปให้ มันก็ไม่ได้
ทีนี้การกลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วของท่านอดีตนายกครับ
ครับ ครับ
มันจะทำให้การmanage บางอย่างมันราบรื่นขึ้นไหมฮะทำให้เสถียรภาพรัฐบาลดีขึ้นภาพ กลับมาครองใจประชาชนได้มากขึ้นพี่แมวมองยังไง
อันเนี้ยก็เป็นความเข้าใจกันไปเองของพรรคเพื่อไทย สำคัญตนผิดกันไปเอง คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่บริบททางการเมืองปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้วฉะนั้นที่ท่านจะมาเนี่ยมันก็เหมือนเกิดสีสันขึ้นแต่ผลสัมฤทธิ์ที่คิดว่าท่านจะบริหารจัดการได้แบบในอดีตเนี่ยยากมาก เพราะว่าเราต้องยอมรับนะคนรุ่นใหม่เนี่ยนับถอยไป5ปีถึง10ปีเนี่ยแทบไม่ได้รู้จักท่านนายกทักษิณเลย แล้วพอรู้จักตอนสถานการณ์เนี่ยเป็นภาพลบมากกว่าภาพบวกกลายเป็นอภิสิทธิ์ชนซะอีก ความรู้ความสามารถจะอะไรไงก็ตามและตอนนี้ที่แสดงออกมาแต่เรื่องออกมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะแล้วมันจะเดินไปไหนกันเลย
ครับ
เพราะก็ยังติดอยู่ในกรอบเดิมแบบเดิมใช่ครับ
ฟื้นศรัทธาให้มันเหมือนยุคไทยรักไทยบูมๆทำยังทำได้ไหมฮะ
โอ้อันนี้มันยากเพราะถ้าเรามองลึกลงไปเพราะอะไรเพราะบุคลากรที่เป็นแกนหลักมันยังเป็นชุดเดิม แนวเดิม บริบทของสภาวะแวดล้อมทางการเมืองแล้วก็การบริหารประเทศมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้ายังเป็นแบบเดิมนั้นไม่ใช่ไปไม่ได้
มันแปลว่ามันต้องยกเครื่องใหม่นะฮะหรือยังไง
ต้องยกเครื่องเลยแต่ตรงนี้ความโชคร้าย พรรคเนี่ยมันมีหลากหลายคนกลุ่มอายุ
ครับ
มันมีความแตกต่างกัน มันก็เหมือนถ้าจะทำให้ดีต้องเปลี่ยนผู้แทนปาร์ตี้ลิสต์เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะแล้วจะทำไงให้คนรุ่นเก่าที่มัน1ถึงประมาณร่วม30เนี่ย ถอยออกไปให้ มันก็ไม่ได้เพราะนั่นเป็นห่วงสุดท้ายของพวกท่านแต่ละคนแล้ว ก็ยังอยู่และยังคิดว่าเฮ้ยตัวเองยังมีขีดความสามารถยังทำได้ก็ เชื่ออย่างนั้นอยู่มันก็ยาก ฉะนั้นตรงเนี้ยมันแค่ปรับองค์คาพยพภายในยังยากเลย แล้วแถมเป็นเสียงส่วนน้อยซะอีก
ครับ
ไม่ได้ไปคุมเบ็ดเสร็จฉะนั้นพลังการต่อรองมันก็ยิ่งไม่มีฉะนั้นแค่ปัจจัยตรงเนี้ย มันก็ไม่สามารถสร้างพลังที่จะขับเคลื่อนไปได้เต็มที่ใช่
สว
ครับ
คือตอนนี้มันก็มีทั้งกระแสเรื่องการที่แบบมันจะมีการไปจ้างเหมือนนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
อะไรน่าเป็นห่วงไหมฮะ
ไอ้ความน่าเป็นห่วงเนี่ยเพราะต้องยอมรับว่ากติกาเนี่ยมันเฮงซวยจริงๆนะครับน่าจะเป็นเฮงซวยที่สุดในโลก
ครับ
นะครับแต่ว่าเอาละมันก็จะต้องดำเนินไปการตามกระบวนการนั้นละว่ากันเองสมัคร 2,500 เลือกกันเองแต่ตอนนี้ถ้าเราเห็นการโหมรณรงค์ของภาคประชาสังคมภาคประชาชนแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ละมาสมัครกันเยอะๆไปเลย
อืม
มันก็จะมีโอกาสที่จะทอนให้เกิด การได้บุคคลที่เป็นทางประชาธิปไตยสูงขึ้นมันต้องใช้แนวนี้แหละแต่ปัญหามันเกิดขึ้นแน่ตรงไหนรู้ป่ะ มันจะมีการร้องเรียนอุตลุด ก็ต้องย้อนกลับรอยมาที่ กกต.ว่า จะทำหน้าที่อย่างไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมควรที่จะต้องให้เกิดสว200คนเนี่ยเร็วๆไม่ควรให้ชุดเดิมที่รักษาการลากยาวไปนาน แต่ว่ามันก็จะชุลมุนดีไม่ดียังไม่รู้ไอ้ชุดใหม่มันจะเกิดได้หรือเปล่าด้วยนะ ถ้าจะเกิดก็อาจจะช้ายาวไปเอาละแต่ถึงแม้จะไม่เกิดไอ้ชุดเดิมที่ทำหน้าที่มันก็ถูกตัดเรื่องการเลือกตัวนายกไปแล้วมันก็ยัง
อืม
ก็ต้องสู้กันต่อไปใช่
มันถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันเพราะว่า อนาคตของการเมืองไทยจะแก้รัฐธรรมนูญจะทำอะไรได้ไม่ได้
ใช่การแก้รัฐธรรมนูญการยอมรับตัวบุคคลบุคลากรที่มาจากองค์กรอิสระ
ครับ
มันยังมีฤทธิ์อยู่แต่เชื่อมั่นว่าจากกระแสกับสภาวะแวดล้อมแบบนี้นะกับผลงานที่ไม่ค่อยจะเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนของสวชุดเดิมนะก็จะเชื่อว่ามันจะเกิดแรงกดว่า ต้องมีการเปลี่ยนแล้วพอเขามีสมัครมาสู้แล้วเนี่ยการรณรงค์คนมาสมัครแบบตื่นตัวเนี่ยเชื่อว่ายังไงกกต.ก็ไม่กล้าที่จะ ไปดึงเวลาอะไรที่เกินควรไปใช่ครับ
มันแปลว่าถ้าสมมติว่าการรณรงค์เนี่ยมันเกิดการตื่นตัวจริงๆ
ครับ
สวชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ได้เขาเรียกนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกับ
มีเสรีภาพมีอิสระ
อ่า
แล้วเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะมันพอมันเยอะ
ครับ
เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่สามารถไปกำหนดชี้ละ มันก็ต้องเป็นการสู้กันค่อนข้างแฟร์ขึ้นนะอาจจะไม่แฟร์
อ่า
100% แต่ดีขึ้น
คืออาจจะไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นคุณต่ออำนาจเก่า
ไม่อันเนี้ยไม่เป็นคุณแน่ถ้ามาสมัครเยอะนะไม่ว่าจะสายวิชาชีพไหนไม่เป็นคุณแน่ใช่
อ่า ครับ กับเพื่อไทยเองเหรอฮะรัฐบาลเพื่อไทยเองต้อง
รัฐบาลเพื่อไทยพอดีเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ให้น้ำหนักตรงนี้ไง
ครับ
มีพรรคเดียวที่ให้น้ำหนักคือก้าวไกลและก้าวไกลก็รู้ว่าบริหารจัดการไม่ได้หรอก ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดให้มาสมัครเยอะๆไปเลยในทุกสายอาชีพใช่ครับ
ก็จับตาดูว่าจุดตัดตรงนี้ยังไงครับ
นั่นแหละตรงนี้ใช่